และนี่คือรถหรูทรงผู้บริหารอีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำมาในงบไม่ถึง เจ็ดแสน บาทนะคะสำหรับใครอยากได้รถเก๋งพรีเมียมไว้ใช้งานอยู่ จัดมาให้แล้วนะคะกับ Honda Civic นะคะรุ่น เอฟ อี นั่นเองค่ะ คันนี้ได้ปรับโฉมมาเปลี่ยนจากรุ่น เอฟ ซี มาค่อนข้างเยอะเลย คุณลูกค้าได้ทั้งความพรีเมียม ความหล่อความเท่ความประหยัดมีมาให้ครบแล้ว คันนี้ได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ค่ะ ได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบมาพร้อมกับการดีไซน์พรีเมียมยิ่งขึ้นนะคะภายในคันนี้เทียบเท่ารถยุโรปเลยสภาพสวยมากๆรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้มีอะไรน่าใช้งานนะคะดูคลิปนี้ให้จบค่ะบอกเลยห้ามพลาด คันนี้มาในงบไม่ถึง เจ็ดแสน บาทไม่หลักหมื่นไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยค่ะในช่องรถมือสองเนี่ยค่ะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะมาอยู่กับนุชที่สาขาใหญ่ของเราเนี่ยค่ะเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มินบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะนุชมีรถหรูมาให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งาน เป็นรถเก๋งซีดานนะคะวันนี้จัดตัวแรตัวเด็ดมาให้ดูเลยนะคะกับ Honda Civic เอฟ อี นะคะ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo คันนี้นะคะได้ทั้งความประหยัดนะคะแล้วก็ได้ทั้งความพรีเมียม สปอร์ตเท่มีมาให้ครบเลยกับคันนี้คันเดียวเลย และบอกเลยนะคะราคาจับต้องได้ค่ะคันนี้ออกห้างป้ายแดงนะเกือบล้านกันเลยนะสำหรับตัวโฉมนี้วันนี้จัดมาให้ในงบไม่ถึง เจ็ดแสน บาทคุณพี่ขารถมือสองสภาพน้องๆป้ายแดงค่ะการันตีตัวรถมาให้แล้วเนี่ยค่ะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาสภาพสวยเดิมแน่นอนค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้มีอะไรน่าใช้งานเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของรายละเอียดคันนี้ค่ะได้มาพร้อมความดีไซน์ใหม่แล้วเนี่ยสำหรับ Honda Civic เอฟ อี นะคะคันนี้นะคะจะดีไซน์แบบเปลี่ยนโฉมมาเลยนะนะคะหลังจากที่คำว่า Civic เนาะเขาจะดีไซน์ทรงสปอร์ตมาให้นะตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะคะจนถึงรุ่น เอฟ ซี นั่นเองเนาะก็จะได้ความสปอร์ตมาให้แต่รุ่นนี้เปลี่ยนมาให้นะคะ เอฟ อี เนี่ยจะได้ความพรีเมียมความหรูขึ้นด้านหน้าตัวรถเนี่ยค่ะกระจังหน้าเรียบง่ายแบบนี้ค่ะแต่ยังคงความหรูอยู่นะคะมาในสภาพเดิมแบบนี้เลยมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่ค่ะไฟ Daytime Running Light ค่ะอยู่ในชุดโคมเดียวกันสภาพสวยไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วสภาพเดิมๆแบบนี้เนี่ยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มค่ะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมโรงงานนะคะการันตีตัวรถมาให้แล้วไม่มีประวัติพลิกคว่ำค่ะแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยนะคะไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทนะคะแม็กเดิมๆสภาพสวยยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นแล้วนะคะดอกยางเหลือๆใช้งานได้ระยะยาวเลยโป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักค่ะงานสีนะคะสีคันนี้ได้มากับสีเทาดำนะคะซึ่งเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายและขับแล้วบอกเลยเลยว่าหล่อเท่แน่นอนนะคะกระจกรอบคันนะได้เป็น part เดิมจาก Honda มาแล้วด้วยเนี่ยค่ะไม่มีริ้วรอยแตกร้าวเหลี่ยมสันเส้นสายตัวถังนะคะมาในสภาพเดิมโรงงานค่ะใหม่กริบแน่นอนนี่ คันนี้ดีไซน์ทรงยาวพรีเมียมมาให้แล้วได้ทั้งความประหยัดพรีเมียมภายในกว้างขวางออปชั่นจัดเต็มมาให้ระบบรักษาความปลอดภัยแน่นๆค่ะและในส่วนของรายละเอียดด้านข้างค่ะตัวประตูนะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะกระจกรอบคัน part เดิมมาให้อีกเช่นเดียวกันภายในคันนี้นะคะตกแต่งคุมโทนนะคะด้วยสี two-tone แบบนี้ได้เป็นตัวเบาะผ้าเดิมนะคะคันนี้เบาะผ้าสภาพกริปนะคะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเลยคอนโซลกลางมาพร้อมกับที่วางแก้วนะคะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้นะคะด้านหน้าตัวรถคันนี้ดีไซน์เทียบเท่ารถยุโรปเลยคุณลูกค้าสวยมากนะได้แอร์มาแบบใหม่แล้วนะคะมาพร้อมกับจอตั้งแบบนี้นะคะใหญ่ๆรองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto ระบบ Air Auto พวงมาลัย multifunction ค่ะมาพร้อมกับช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะมีมาให้ครบเลยนี่ด้านหน้าตัวรถสวยๆในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูคันนี้นะคะหัวน็อตเมคอาร์คสภาพเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะค่ะแผงประตูสภาพเดิมๆแบบนี้ด้วยกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจาก Honda มาแล้วนะคะภายนอกภายในเนี่ยสเปคเดิมโรงงานค่ะการันตีตัวรถมาให้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูเสา บี ค่ะคันนี้มาในสภาพเดิมโรงงานเลย เรียงยาวนะนี่นะคะแผ่นเพจสีดำมาในสภาพเดิมนะคะแล้วก็ตัวน็อตไม่มีริ้วรอยเลยนะคะหลังคาไม่มีริ้วรอยขระเจิมสภาพสวยภายในเนี่ยโอ้โหใหม่กริบเลยสวยมากคันนี้นะคะขับบอกได้เลยว่าขับไปอีกเป็นสิบปีไม่มีทางตกเทรนแน่นอนคุณลูกค้าได้ทรงสวยสปอร์ตนะหรูหรามาให้แล้วและในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางค่ะด้วยเป็นตัวเบาะผ้านั่งสบายเบาะผ้าเนี่ยข้อดีของเขาคือเวลาเราจอดรถตากแดดนะคะรถจะไม่ร้อนนะคะซึ่งถามว่าสีนี้มันดูแลยากไหมไม่ได้ยากเลยคุณลูกค้าขานะคะเป็นสีออกครีมนิดนึงไม่ได้ออกขาวจ๋านะคะอ่าด้านหน้านี่ดีไซน์พรีเมียมหรูแบบนี้เลยนะคะหลังคาไม่มีริ้วรอยอัคระเจิมนะหรือว่าริ้วรอยฝนรั่วเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะสภาพสวยๆเลยนี่เบาะเบิกมาในสภาพเดิมนะคะแล้วก็พร้อมกับตัวซอกประตูนะคะหัวน็อตเมคอาร์คมาในสภาพเดิมโรงงานเลยรอย คิว ซี ต่างๆมีมาให้เห็นจากโรงงานสภาพสวยแผงประตูเดิมค่ะนี่นะคะกระจกรอบคัน part เดิมจาก Honda มาแล้วเรียบร้อยนะคะสนใจได้คันนี้ติดต่อทักแชทหานุชได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่งค่ะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะยินดีคำปรึกษาออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะได้รถหรูส่งผู้บริหารหรือว่า รถหรูและทั้งความสปอร์ตพรีเมียมไปใช้งานเลยในงบไม่ถึง เจ็ดแสน บาทคุณพี่ขาคันนี้นะคะได้ไปนะคะขับได้ทั้งนะคะใครที่อยากเป็นรถครอบครัวนะคะก็ยังได้เลยหรือว่าเน้นการใช้งานในเมืองขับขี่ไปทำงานเพราะคันนี้นะคะได้ความประหยัดด้วยเพราะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนั่นเองเนาะอ่ะด้านท้ายตัวรถค่ะนะคะดีไซน์พรีเมียมนะคะด้วยไฟท้ายเป็นตัว แอล อี ดี มาให้แล้วเต็มระบบแบบนี้ค่ะสภาพใหม่นะสวยๆเลยนะคะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้านท้ายมาในสภาพเดิมมาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังเนาะมีมาให้จากโรงงานนี่นะคะแล้วก็ ตัวกระจกด้านท้ายมาในสภาพเดิมเลยเปิดในส่วนของฝากระโปรงขึ้นมาแล้วนะคะคันนี้ ได้ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยคุณลูกค้านะคะ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้หลายใบแน่นอนนะคะ ตัวน็อตต่างๆ มาในสภาพเดิมๆแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ตัวน็อตเมคอาร์คแต่ละจุดนะคะ มาในสภาพเดิมแบบนี้นะไฟท้ายกระจกโอ้โหอยู่ในสภาพสมบูรณ์มาก เปิดขึ้นมาในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบแล้วจากโรงงานยางอะไหล่มีมาให้ครบค่ะ ภายนอกภายในสเปคเดิมโอ้โหกว้างมากเลย ใครที่ชอบเก็บของในรถนะคันนี้นะคะ ด้านท้ายเก็บโอ้โหกระเป๋าได้หลายใบแน่นอนนะของจุกจิกรองทงรองเท้าน้องผู้หญิงอย่างเรานะคะ ชอบเก็บรองเท้าในรถเชื่อเลยคันนี้ตอบโจทย์นะคะคุณพี่ขานะคะ ใครที่อยากได้รถพรีเมียมไว้ใช้งานคันนี้ขับได้ทั้งหญิงและชายเลย ถ้าเป็นผู้ชายคันนี้บอกเลยว่าสปอร์ตมากและถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงที่เท่และก็ดูสปอร์ตไปด้วยนะคะ นี่เลยสวยมากนะคะครบเลยนะสีนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลคุณพี่ค่ะไมล์แท้ด้วย รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะเข้าศูนย์เช็คได้เลยและคันนี้ได้ผ่านการตรวจรถมาให้แล้วนะคะทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบ รายการ สวยครบจบทุกรอบทุกคันแน่นอนค่ะนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวห้องผู้โดยสารทั้งสองข้างนิดนึงอ่าสวยมาก ซอกประตู นะใหม่กริบเลยแผงประตูสวยๆนะคะกระจกรอบคันนะ part เดิมแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะเรื่องออปชันคันนี้ไม่ต้องพูดถึง Honda ไม่เคยกักออปชันมานะคะอ่ะมาดูกันนิดนึง น็อตต่างๆ สติกเกอร์นะคะ ติดตั้งจากโรงงานมีให้เห็นนะ ภายในนะคะ สภาพสวย มาดูค่ะในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวภายในนิดนึงคันนี้ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ ได้กับพวงมาลัย multifunction ค่ะ นี่เลยนะคะ ระบบช่วยออกนอกเลนมีมาให้ cruise control มีมาให้นะคะ ไมล์ใช้งานแท้ แปดหมื่นเก้าพัน โล นะคะได้เป็นไมล์แท้เลยนะ คันนี้มาพร้อมกับจอ touch screen ค่ะ รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto นี่ค่ะระบบ Air Auto Air Design มาให้ใหม่แบบนี้ โอ้โห นะคะเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะโหมด Eco มีมาให้นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า กุญแจนะคะมีมาให้ สอง ดอกนะ นี่กุญแจ สอง ดอกครบเลย มาพร้อมกับช่องเสียบสาย ยู เอส บี ค่ะ มีมาให้ระบบ Air Auto สภาพสวยๆ แอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอน ภายในสวยหรูพรีเมียมนะคะ บอกเลยว่านั่งแล้วได้ feel นั่งรถยุโรปเลยคุณลูกค้านะคะใครอยากได้ในแบบสภาพรถยุโรปเลย คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน ไม่ต้องไปเสียเงินถึงล้านค่ะ ได้ขับรถยุโรปนี่เลย Honda Civic เอฟ อี คันนี้นะคะตอบโจทย์เลยพี่ๆ ได้ทั้งความประหยัดนะคะ ไปใช้งานด้วยนะคะด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบสภาพสวยมากนะคะใครสนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อหาหนูได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างคุณพี่ค่ะ ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะ สนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมนะคะ inbox สอบถามเข้ามาได้เลย โทรหาโดยตรงได้นะคะ โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ ใครที่อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถเอง หรือว่าไม่สะดวกมาเซ็นเอกสารเอง ทางร้านเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ด้วย จองออนไลน์เข้ามาปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เรามีออกสัญญาให้ชัดเจนนะคะ จากทางบริษัทนะนะคะ ถ้าไม่สะดวกขึ้นมาดูรถเอง เราสามารถจองออนไลน์เข้ามาแล้วก็ มีไฟแนนซ์นะคะเซ็นบริการถึงที่เลย เชื่อใจได้มั่นใจได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ฟอยพี่ เอฟ ซี นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะให้ช่องของนุชด้วยเนาะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะรถมือสองเข้าใหม่นั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ